มาดูผลงานของอบจ.สงขลากันบ้างได้มีการปลูกฝังเยาวชนห่างไกลยาเสพติดภายใต้โครงการรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพทุกช่วงวัยแบบบูรณาการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกครับ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเป็นวันสำคัญนะครับวันต่อต้านยาเสพติดโลกขออนุญาตนำท่านผู้ชมมาที่นี่ครับห้องประชุมดอกเตอร์ประสิทธิ์หนูกุ้งโรงเรียนบ้านนาทวีตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาซึ่งนายเชิดเกียรติเมธีลักษณ์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพทุกช่วงวัยแบบบูรณาการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก พร้อมด้วยนางพิรยาเสนพันธ์นายธนิตทองสุขสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตหนึ่งและสองอำเภอนาทวี หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการบุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาตลอดจนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยมีนายไวยพจน์จิตมณีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทวีให้เกียรติกล่าวต้อนรับและนางสาวรุ่งนภาปราบนรงค์นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการในนามของผู้จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ทำหน้าที่กล่าวรายงาน ซึ่งตามมติการประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ที่จะร่วมกับประชาคมโลกในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโดยมีหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์พิเศษต่อเนื่องนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จวบจนถึงปัจจุบัน ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงทุกระดับตั้งแต่ระดับบุคคลครอบครัวชุมชนสังคมประเทศชาติและภูมิภาคทั่วโลกจัดอยู่ในปัญหาด้านความมั่นคงที่ต้องได้รับการแก้ไขในระดับสำคัญอย่างเร่งด่วน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าวจึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน รวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจผ่านสื่อทุกช่องทางเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและเกิดเป็นผู้เสพรายใหม่สร้างพื้นที่ปลอดภัย โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ผ่านกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่อง โทษและพิษภัยของยาเสพติด และมีการแบ่งกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่อง โทษและพิษภัยของยาเสพติด ทักษะการปฏิเสธ และการจัดทำสื่อรณรงค์ไม่ยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับยาเสพติด โดยวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรนาทวี และสถานีตำรวจภูธรสะท้อนนะครับ เอาละครับ ก็เรียกได้ว่านะครับ ทางด้านตรงนี้ก็รณรงค์กันไปนะครับ ในส่วนของนะครับผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่เป็นต้นกำเนิดนะครับของยาเสพติด หรือการควบคุมกฎหมายให้นะครับเป็นไปนะครับก็เรียกว่าบังคับใช้กฎหมายนะครับให้ให้เป็นไปอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งและในส่วนของประชาชนเราทั่วๆไปในส่วนของการเฝ้าระวังดูแลก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับนะฮะที่พยายามนะครับกันคนละก้าวสั้นเล็กๆก่อนก็ได้นะครับนะฮะแต่ว่าทุกคนก้าวกันเนี่ยก็จะได้เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาและท้ายที่สุดแล้วก็เชื่อว่าปัญหายาเสพติดก็จะเบาบางลงนะครับผ่อนคลายลงไปแล้วหลังจากนั้นก็นะครับหายนะฮะสูญหายไปนะครับจากสังคมของเราเสียทีนะครับจะได้นะครับตั้งหน้าตั้งตาในส่วนของการที่จะนะครับพัฒนานะครับแล้วก็ปรับปรุงประเทศในทางที่ถูกต้องสอดรับกับนะครับการเจริญ พัฒนาไปของสังคมโลกต่อไปด้วยนะครับ